ยูริ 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 โอ้ยนอนจ๋า ยูริ ยูริขา ไหนจิ๋วอยู่ไหน ขอแม่ดูหน่อยนะ แม่ยิ้มหน่อยนะคะ ไหน เออขอดูหน่อย ตาอ้วง โอ้จะดูดโซล่า โอ้ยน่ารักจังเลย เอ้ย เอ้ย เอ้ยจิ๋ว จิ๋วน้อย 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 อ่ะให้จิ๋วหาแม่ จ๋าแม่ยืมมาหน่อยไงแม่ขอดูหน่อย ได้ไหมคะแม่ขอยืมดูหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหม ฮะ จิ๋วน้อย จิ๋วน้อย ไปจิ๋วน้อยให้มาแล้วจิ๋วน้อยมาแล้วจิ๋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 ว จิ๋ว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 นอนหลับแล้ว เดี๋ยวเราต้องป้อนนม โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหโชว์ใหญ่เลยโชว์ใหญ่เลย